วันนี้ นะก็เป็น วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า ก็เป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย นะได้ ทำการสาธยายสวดมนต์ทำวัด สรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยนะกันโดย ปกติของเราท่านทั้งหลายที่ได้ ทำเป็นกิจวัตรทุกๆวัน จากนั้นเราก็ได้นั่งกรรมฐาน เจริญสติพัฒนาปัญญา อยู่กับกายอยู่กับใจของตัวเราเอง พร้อมกับการฟังธรรมไปด้วย เป็นวันธรรมสวนะ เรียกว่าเป็นการ แห่งการฟังธรรมนั่นเองหรือเป็นวันฟังธรรมะ ฉะนั้นบุญกุศลต่างๆที่เราได้สะสมอบรมมานะก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้เรานั้นได้ รู้แจ้งเห็นจริงและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงไปได้ เหมือนในบทสวดมนต์ที่เราสวดกัน นะ ในการที่เราศึกษาพระธรรมคำสอน นะเราก็จะได้เข้าใจได้รู้ นะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอน นะให้เราดูสังขารร่างกายเนี่ยตามความเป็นจริง นะรูปนะ ไม่เที่ยงบ้างเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยงแล้วก็ สัพเพ สังขาราอนิจจาสัพเพธัมมานัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นความรู้ความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้จากการทำวัดสวดมนต์ แต่ว่าเวลาเราทำวัดสวดมนต์เนี่ย เราก็ต้องใช้อวัยวะทั้งหลาย ในการที่จะ ทำให้เรา เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ ธรรมะทั้งหลายเนี่ย ต้องใช้ทั้งตาใช้ทั้งหู ใช้ทั้งจมูกใช้ทั้งปากแล้วก็ใช้ทั้ง ใจ นะอย่างนี้นะต้องใช้ให้พร้อมกัน นะหมายความว่าตาเนี่ยต้องดูหนังสือ นะเห็นตัวหนังสือ นะ จะได้ มองดูหนังสืออยู่ตัวหนังสืออยู่ นะหูเนี่ยก็ต้องฟัง นะหมู่ฟังคณะ นะเพื่อความพร้อมเพรียงกัน นะจมูกก็ต้องหายใจ นะปากก็ต้องท่องนะใจก็ต้องระลึกรู้ตามนะ ต้องทำงานให้พร้อมกัน ถ้าอวัยวะทั้งห้าเหล่านี้ทำงานไม่พร้อมกันเมื่อไหร่ นะมันก็จะมีปัญหาเมื่อนั้น นะหมายความว่ามันจะสะดุดมันจะพูดผิด นะก็จะท่องไม่ทันเพื่อนหรือแซงเพื่อนไป นะอย่างนั้นเนี่ยก็คือความพร้อมเพรียงกัน นะของอวัยวะ นะฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติเราก็เช่นเดียวกัน นะมันก็จะต้องมีความพร้อมเพรียงกัน นะในธรรมทั้งหลาย นะที่เรียกว่า ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ใน การประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยมันจึงจะสามารถ ดำเนินลุล่วงไปได้ด้วยดี นะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยนะต้องมีศรัทธาซะก่อนนะ ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยการปฏิบัติมันก็เป็นไปได้ยาก นะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงทรงตรัสศรัทธาไว้ใน เบื้องต้นนะในธรรมะหลายๆหมวด นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เหล่านี้เป็นต้น เพราะว่าการที่เรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจ นะว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันถูกต้อง นะชัดเจนเพราะมีบุคคลทำมาแล้ว นะในการมาพึ่ปฏิบัติเราก็เหมือนกัน นะมันก็จะต้องมีความเชื่อมั่นมีความ มั่นใจมีความเลื่อมใส นะใน บุคคลที่ทำมาแล้วนะก็คือพระพุทธเจ้า และเหล่าอริยสาวกทั้งหลาย นะ ก็มีการที่เรา เกิดความมั่นใจนะพระองค์ทรงตรัสว่า อินทรีย์เนี่ย ที่เป็นศรัทธาเนี่ยก็คือความเป็นใหญ่นะ ในหน้าที่ของตน พอศรัทธาอินทรีย์หรือสัทธินทรีย์ นะก็จะเป็น ใหญ่ในกิจในหน้าที่ของตนนะฉะนั้นศรัทธาเองเนี่ย มีความ เลื่อมใสมีความ เชื่อหรือว่ามีความมั่นใจเนี่ยเป็นกิจเป็นหน้าที่ นะสิ่งที่จะเป็นธรรมที่ทำให้ เราท่านทั้งหลายเกิดความ เลื่อมใสเกิดความเชื่อเกิดความมั่นใจเนี่ย นะในการประพฤติปฏิบัตินะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าองค์แห่งศรัทธาเนี่ย ที่เป็นอินทรีย์เนี่ย นะก็จะเห็นได้จากโสดาปฏิยังคะ สี่ประการ นะก็คือ การได้ คบสัตบุรุษ นะได้เห็นผู้มีปัญญา ได้รู้ผู้ฉลาด ได้ ฟังธรรมนะจากท่านนะได้พบสัตบุรุษแล้วก็สัพพุริสังเสวะแล้วก็ธรรมัสสวะนะ นะก็คือมีการฟังธรรม นะจากสัตบุรุษนั้นเนี่ยเราก็ย่อมได้ยินได้ฟังธรรมในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน ได้ฟังมาก่อน สิ่งที่เคยได้ยินมาแล้วนะแต่ยังติดขัดอยู่ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะจิตใจของเราก็จะคลายจากความสงสัย นะ ใจก็ผ่องใส นะอันนี้ก็เป็นธรรมสวนะ นะ แล้วก็อัตตสัมมาปณิธิก็คือตั้งตนไว้ชอบ นะเมื่อเราคบสัตบุรุษแล้วเนี่ยเรา ได้ฟังธรรมของท่านแล้วเราก็ตั้งตนเองเนี่ยอยู่ในธรรมนั้นๆนะเช่น ฟังธรรมเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน ให้เรามีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไป นะเราก็ต้องตั้งตนไว้นะอยู่ในธรรมนั้นด้วย นะโดยการมีสติมีสัมปชัญญะ นะแล้วก็สุดท้ายนะก็คือ ปฏิปฏิธรรมะ นะก็คือปฏิบัติธรรมตามสมควรกับธรรม นะคือเราทำให้เต็มกำลังของเราที่เราสามารถที่จะทำได้ นะโดยไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามกิเลสนะในใจไม่ใช่ว่าเราทำแค่นี้ ทำวันละห้าชั่วโมงแค่นี้พอนะที่เหลือก็ปล่อยใจ ทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างนี้ก็ นะอินทรีย์ก็จะไม่ สามารถพัฒนาไปสู่พละได้ นะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีกำลัง นะอินทรีย์นะก็จะเป็นใหญ่ในกิจหน้าที่เฉยๆแต่ว่าเป็นใหญ่ก็คือเราจะต้องทำให้มันเกิดให้มีให้เป็นขึ้นมานะเหมือนศรัทธาเนี่ยนะถ้าเราได้คบสัตบุรุษ นะเราได้ฟังธรรมของท่านนะแล้วก็ตั้งตนอยู่ในธรรมนั้นนะแล้วก็ปฏิบัติตามธรรมนั้นๆเนี่ยให้สมควรกับธรรมตามกำลังของเราที่ทำ สามารถทำได้ นะ อย่างนี้เนี่ย สัทธินทรีย์หรือว่า ศรัทธาเนี่ยของเราก็จะเกิดขึ้นนะก็จะมีขึ้นแล้วก็ จะเป็นขึ้นนั่นเอง นะเพราะว่าอินทรีย์แปลว่า เป็นใหญ่ในกิจหน้าที่ของตนนะฉะนั้นกิจใน สัทธินทรีย์เนี่ยก็คือศรัทธานะก็คือทำให้เกิดความ เลื่อมใสเกิดให้ความเชื่อ มั่นเกิดให้เกิดความมั่นใจ นะในกระบวนการแห่งการประพฤติปฏิบัติ นะจึงเรียกว่าสัทธินทรีย์ อันที่สองเนี่ย นะก็คือวิริยินทรีย์นะก็คือ วิริยะ นะก็คือความเพียรความขยันความหมั่นประกอบ นะความไม่ทอดทุละการไม่ทิ้งภาระต่างๆนะมีความ อุตสาหะขยันหมั่นเพียรนั่นเอง นะซึ่งก็มี กิจ นะของตนก็คือการสนับสนุนสหชาติธรรม นะให้เกิดขึ้นหรือว่ากำจัดความเกียจคร้าน นะเป็นกิจเป็นหน้าที่ นะฉะนั้นในวิริยินทรีย์เนี่ยนะทำ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยที่ปรากฏเกิดขึ้นก็จะต้องพยายาม กำจัดความเกียจคร้านที่อยู่ในใจของเราเนี่ยเช่นเรานั่งตัวงอไปแล้วก็ รู้สึกสบายมันขี้เกียจเนี่ยแล้วก็ มีสติกำหนด นะ ยืดหนอยืดหนอยืดหนอหรือว่าเราง่วงขึ้นมาง่วงหนอง่วงหนอซึมหนอซึมหนอเนี่ย ตัวนี้แหละก็คือวิริยินทรีย์ นะตัวที่เราพยายามที่พยายามที่จะ ยืดกายขึ้นก็ดีหรือว่าพยายามที่จะออกจากการเกียจคร้านก็ดี นะก็จะเป็นวิริยินทรีย์ เป็นใหญ่นะในกิจของตนเองก็คือพยายามกำจัดความเกียจคร้านแล้วก็สนับสนุนสหชาติธรรมก็คือสติ นะสนับสนุนสหชาติธรรมก็คือสมาธิคือปัญญา นะทำให้มันเกิดขึ้นมานะถ้าเราปล่อยกายนั่งสบายไปมันก็กำหนดพองยุบไม่ได้ สมาธิการจดจ่อพองยุบก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่รู้ว่าพองยุบมันเป็นอย่างไร นะฉะนั้นตัววิริยินทรีย์เนี่ย นะก็เลยไปสนับสนุน นะที่จะทำให้สหชาติธรรมต่างๆเกิดขึ้นนะสมาธิปัญญานะ ในการกำหนด นะยืดเนาะยืดเนาะซึมเนาะซึมเนาะซึมเนาะเหล่านี้เป็นต้น นะ ท่านบอกว่าเห็นได้ในสัมมาประธานสี่ นะวิริยินทรีย์เนี่ยนะก็คือ การ มีความเพียรที่จะละนะกิเลสนะที่เกิดขึ้นแล้ว ในจิตใจของเรานะอย่างที่ยกตัวอย่างก็คือความ ง่วงนะความซึมความเกียจคร้านต่างๆเนี่ย เราก็จะพยายามละนะกิเลสเหล่านี้ง่วงเนาะง่วงเนาะซึมเนาะซึมเนาะหรือว่ากิเลสตัวอื่นก็แล้วแต่ นะไม่ว่าจะเป็นความโลภก็โลภเนาะโลภเนาะโลภเนาะอยากได้เนาะอยากได้เนาะอยากมีเนาะอยากเป็นเนาะต้องการเนาะปรารถนาเนาะ เนี่ยตัวนี้คือวิริยินทรีย์นะหรือว่าโกรธขึ้นมาเนี่ยก็พยายามกำหนดโกรธเนาะโกรธเนาะโกรธเนาะไม่ชอบเนาะไม่ชอบเนาะไม่พอใจเนาะ นะตัวนี้ก็คือวิริยินทรีย์ นะที่จะพยายามกำจัดกิเลสในใจของเราให้มันออกไป นะแล้วก็พยายามระวัง นะกิเลสใหม่ที่ยังไม่เกิดเนี่ย ไม่ให้เกิดขึ้น นะหมายความว่ากิเลสใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็เข้ามาทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะพอว่าตาเห็นรูปปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดนะก็เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจ นะแล้วก็จะเป็นเหตุให้กิเลสใหม่ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นได้นะมีความโลภเป็นต้น นะฉะนั้นวิริ วิริยินทรีย์นี่จะเกิดขึ้นก็คือการกำหนดเห็นหนอเห็นหนอได้ยินได้ยินหนอได้ยินหนอ นะตัวนี้ก็คือวิริยินทรีย์นะเพื่อสนับสนุนธรรมสหชาติธรรม นะก็คือสติสมาธิปัญญาของตนเนี่ยให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์ นะ อันนี้ก็คือวิริยะนั่นเอง นะเหมือนกับ นะกองทัพนะที่คอยสนับสนุนนะเวลาข้าศึกรบ กัน นะแต่ว่ากองทัพฝ่าย นะของเราเนี่ยมีกำลังน้อยกว่า นะแต่ว่าข้าศึกเนี่ยมีกำลังมาก นะจากนั้นเนี่ย นะก็มีกองหนุนเข้ามานะกองทัพของเราก็เข้ามาหนุน นะทำให้มากกว่ากองข้าศึกข้าศึกก็ถอยล่นไป นะฉันใดก็ดี นะวิริยินทรีย์ก็มีหน้าที่อย่างนั้น นะเวลาเราถูก นะกิเลสต่างๆเนี่ยเข้าครอบงำจิตใจของเราเนี่ย นะกำลัง ของเราเนี่ยมีไม่เพียงพอในการที่จะกำหนดนะสติสมาธิปัญญาไม่พอจึงทำให้เรารู้สึกง่วง ซึมนะแล้วก็หลับไหลอย่างเนี้ย นะพอเรามีกองหนุนมาปุ๊บก็คือวิริยินทรีย์ปุ๊บเรารู้สึกตัวได้ทันทีปุ๊บเนี่ยกำหนดทันทีเลย ง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอซึมหนอซึมหนอซึมหนอ นะ แล้วก็พยายามยืดกายขึ้นมานะยืดกายขึ้นมายืดหนอยืดหนอยืดหนออย่างเนี้ยก็จะเป็นธรรมที่เป็นกองหนุนหรือว่าเป็นสหชาติธรรม นะที่สนับสนุนเนี่ยให้ทำอย่างอื่นเนี่ย ได้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์ นะนี่แหละก็คือวิริยินทรีย์ นะ ประการที่สามก็คือสมาธินทรีย์ก็คือสมาธิ นะสมาธิเนี่ย มีกิจหน้าที่ก็คือความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว นะเป็นกิจเป็นหน้าที่ มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ฉะนั้นจะเห็นได้นะจาก ในฌานสี่ นะฌานสี่ก็คือใน ปฐมฌานนะ ทุติยฌานตติยฌาน แล้วก็จตุตถฌานนะก็คือการ มีสมาธิในสี่ระดับนั่นเอง ในสี่ระดับจิตก็จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหว นะเหมือนกับอะไรเหมือนกับภูเขาศิลานะหรือภูเขาหินนะ นะที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแม้ลมพายุ นะอย่าง แรงจะมาพัดอย่างไรก็ตาม ภูเขาหินเนี่ยก็จะมีแต่ความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปเพราะแรงลม นะฉะนั้นเมื่อจิตของเราเนี่ยมีสมาธินะเราก็จะไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ต่างๆนะไม่ว่าอารมณ์นั้นเนี่ยจะดีหรือร้าย นะจะเข้ามาทางตาหูจมูกกลิ่นลิ้นกายหรือทางใจ จิตของเราเนี่ยก็จะมีความตั้งมั่นนะไม่ไหลไปตาม นะกับอารมณ์เหล่านั้น นะเพราะว่าตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในสี่ระดับนะ ระดับแรกเนี่ยที่เรียกว่าฌานหนึ่งก็จะต้องประกอบไปด้วยวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา นะวิตกก็คือการ จิตของเราเนี่ยได้เข้าไป ระลึกรู้อยู่ที่อาการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอารมณ์กรรมฐานหลักของตนเอง นะก็คือวิตกอ่ะถ้าเราแปลภาษาชาวบ้านก็คือเราคิดวิตกเรื่องนั้นเรื่องนี้คือจับเรื่องนั้นมาสู่ใจของเรา นะนี่ก็คือวิตกใช่ไหม แต่ว่าเวลาเรา พูดถึงในเรื่องของฌานเนี่ยก็คือเอาจิตของเราเนี่ยเข้าไปรู้อารมณ์กรรมฐาน กองใดกองหนึ่ง นะแล้วก็เราก็ระลึกรู้อยู่อย่างนั้นเนี่ยวิตก นะส่วนวิจารเนี่ยก็เขาเรียกว่าการเคล้าคลึงเพ้าพนอคอเคลีย นะเวลาเราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะเพลิดเพลินไปเรื่อยไปนะ เหมือนนันทิราคะคือรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ยาวไปว่าคนนั้นไปอย่างนั้นเรื่องนี้ไปอย่างนี้ นะคือรู้เป็นเรื่องเป็นราวไปอย่างนี้ นะกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็นาน นะลักษณะของวิจารก็เป็นเช่นนั้นนะในธรรมที่เป็นกุศลเนี่ย เมื่อยกจิตเข้าไปสู่อารมณ์กรรมฐานแล้วจิตของเราก็จะประคับประคองอยู่ นะกับอารมณ์ กับอาการกับ กรรมฐานหลักนะที่ตนเนี่ยระลึกรู้อยู่เช่นท้องพองท้องยุบเนี่ย จิตถ้ามีวิตกแล้วเนี่ยก็จะรู้ท้องพองท้องยุบมีวิจารก็จะเห็นท้องพองท้องยุบเนี่ยตามติดตลอดเวลา ตลอดเวลานะก็เรียกว่าคลอเคลียเข้าคอกันอยู่อย่างนี้ นะก็คือ วิจารนะวิจารปีติ นะปีติก็จะมีความอิ่มใจนะมีความอิ่มใจลึกๆนะอิ่มใจลึกๆว่าใจของเราเนี่ยกำหนดได้นะรู้ได้ นะแล้วก็ เห็นได้สัมผัสได้ถึงอาการท้องพองท้องยุบอาการ ที่เรากำหนดต่างๆนะเวทนาก็กำหนดได้เห็นอาการจิตของเรามันก็จะเริ่มแช่มชื่นชื่นบาน นะอันนี้ก็เรียกองค์แห่งปิตินะเหมือนกับเรากระหายน้ำเนี่ย เดินทางกลางทะเลทรายกระหายน้ำ นะเห็นข้างหน้าเนี่ยมีบ่อน้ำนะก็เกิดความแช่มชื่นชื่นบานชื่นใจขึ้นมานะอย่างนี้ นะก็จึงเรียกปิติ นะเหมือนพระโยคาวจรโยคีผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นอาการตามความรู้สึกต่างๆนะจนเข้าสู่ความสงบได้อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความสุขขึ้นมานะแล้วก็ มีความสุขเกิดขึ้นนะตามมาด้วยปิติพอเราเห็นน้ำในกลางทะเลทรายไหมแต่ยังไม่ได้กินน้ำนะเดินไปดื่มน้ำแล้วก็หายกระหายมีความสุขเนี่ย เพราะได้ดื่มน้ำนะฉันใดก็ดีนะเมื่อพระโยคาวจรโยคีผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยกำหนดอาการความรู้สึกได้ ดีแล้วได้สมบูรณ์แล้วได้ตั้งมั่นแล้วไม่หวั่นไหว นะก็จะเกิดความสุขเกิดขึ้นนะแล้วก็จะตั้งมั่นนะไม่หวั่นไหวมีอารมณ์เดียว นะก็คือพองเนาะยุบเนาะคืออารมณ์หลักนั่นแหละเป็นอารมณ์เดียวในขณะนั้นๆนะนะ นะถ้าเกิดว่าไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกจิตของเราก็จะไม่หวั่นไหวไปไม่หวั่นไหวด้วยอะไรด้วยความคิดนะด้วยความเผลอ ด้วยความลืมตัวนะด้วยความ ไม่รู้สึกตัวเหล่านี้เป็นต้นนะจิตจะตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเนี่ยก็คือสมาธิ สมาธินทรีย์นะจึงไม่หวั่นไหว นะ ตัวที่สี่ก็คือ นะ สตินะอินทรีย์ก็คือสตินทรีย์ นะสมาธิที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยสติ นะสตินทรีย์นะนะซึ่งมีกิจมีหน้าที่ นะในการไม่หลงลืม นะฉะนั้นหน้าที่ของสติจะต้องไม่หลงลืม แต่ถ้าหลงลืมเมื่อไหร่แสดงว่า เป็นหน้าที่ของโมหะ นะเพราะโมหะมีหน้าที่ทำให้หลงลืมทำให้ไม่รู้ความจริงทำให้คลุมเครือ นะแต่ถ้าเรามีสติปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถระลึกรู้ได้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ยืนอยู่เดินอยู่หรือนั่งอยู่ นะหรือกำลังรู้สึกอะไรอยู่ นะพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สตินทรีย์เนี่ย จะเห็นได้ก็คือในสติปัฏฐานสี่ เพราะว่า สตินทรีย์เนี่ยมีกิจก็คือไม่หลงลืม ฉะนั้นเนี่ยเราก็สำรวจดูว่าเรามีสติไหมหรือไม่มีสติเนี่ยง่ายๆหลักการ นะถ้าเรากำหนดรู้อยู่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เรานั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งอยู่ว่า กายเนี่ยนั่งอยู่อย่างไร นะ ตั้งแต่ศีรษะถึงเอวตั้งตรงตั้งแต่เอวถึงปลายเท้ารู้ คู่งอกันอยู่หรือว่าเรายืนอยู่เนี่ยยืนอยู่อย่างไรเท้าสัมผัสพื้นอย่างไรหรือว่าเราเดินอยู่ขวาย่างหนอเนี่ยเท้าขวาย่างออกไปอย่างไร นะอย่างนี้เป็นต้นหรือเวทนาเกิดขึ้นความคิดเกิดขึ้นเนี่ยเรามีสติไหมกำหนดทันไหมคิดหนอคิดหนอเนี่ย นะอย่างนี้เนี่ยเป็น กิจเป็นหน้าที่ของสตินทรีย์ นะเป็นลักษณะของสตินทรีย์นะเป็นอินทรีย์ก็คือสติ นะมีความเป็นใหญ่ในการสำนึกตนระลึกรู้สึกตน นะ รู้สึกตัวตลอดนะอย่างนี้ นะเหมือนกับ ขุนคลังของพระราชาเนี่ย จะคอยเตือนพระราชาว่าวันนี้เนี่ยในท้องพระคลังเนี่ยมีเพชรเท่านี้มีเงินเท่านี้มีทองเท่านี้ เมื่อพระราชาถามเมื่อไหร่เนี่ยขุนคลังก็ตอบได้ทันทีนั่นก็คือการระลึกรู้คอยเตือนพระราชาอยู่ตลอดเวลา สติก็เช่นเดียวกันที่เป็นอินทรีย์เนี่ยจะคอยเตือนจิตเตือนใจนะให้เราเนี่ยรู้อาการอยู่ตลอดเวลานี่ก็เรียกว่าสตินทรีย์ นะแล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือปัญญา นะปัญญินทรีย์นะปัญญินทรีย์เนี่ยมีกิจมีหน้าที่คือส่องสว่าง ส่องให้เห็นความจริงหรือว่ากำจัดความมืดเนี่ยเป็นกิจเป็นหน้าที่ นะเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญเนี่ยนะ มันก็จะส่องสว่างทำให้โลกเนี่ยสว่างไสว นะมองเห็นชัดนะต่างๆเหล่านั้นนะในโลกได้ นะฉะนั้นปัญญาก็เช่นเดียวกัน นะ ปัญญินทรีย์เนี่ยนะก็จะทำให้เกิดความรอบรู้นะหรือความรู้รอบ นะในกองสังขารนะในอาการในความรู้สึกทั้งปวงทุกชนิดเนี่ยที่เข้ามานะเช่นท้องพองท้องยุบเนี่ยนะก็ต้องตอบได้ว่าพองสั้นหรือพองยาว นะพองยุบมันเป็นอย่างไร มันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกัน นะลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันสั้นหรือมันยาวในลมหายใจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะแล้วมันถูกตรงไหนบ้างมันหยุดตรงไหนบ้างแม้เวทนาก็ดีเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเรารู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นตรงไหน แล้วมันมีลักษณะแบบไหนมันขยับมันเขยื้อนมันเคลื่อนไหวหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เวลามันตั้งอยู่มันตั้งอยู่เหมือนเดิมไหมเราเนี่ย ถ้าเรารู้ได้นะก็คือปัญญินทรีย์ นะก็คือลักษณะของปัญญานะเป็นใหญ่ในปัญญา นะก็คืออินทรีย์ทั้งห้านะที่ ทำงานพร้อมกันในขณะที่เรากำหนดสตินั่นแหละ นะเพราะเรามีศรัทธาเรามีความมุ่งมั่น เรามีความเชื่อเลื่อมใส ในคำสอนของพระเจ้าเราจึงกำหนด ตามที่พระเจ้าสอนนะว่าสติปัฏฐานสี่เราก็กำหนดอยู่ที่ท้องพองท้องยุบพองหนอยุบหนอกำหนดที่เวทนาปวดหนอปวดหนอ กำหนดที่จิตคิดหนอคิดหนอกำหนดที่ธรรมเห็นหนอได้ยินหนอเหล่านี้ง่วงหนอซึมหนอ เรามีศรัทธาในการที่กำหนดเห็นไหมเรามีศรัทธาปุ๊บเราก็มีวิริยะ นะความเพียรในการตามรู้ตามกำหนดนะสติเราก็เกิดขึ้นเพราะเราต้องระลึกรู้ ในสภาพธรรมเหล่านั้นนะสมาธิจิตของเราก็ไปจดจ่ออยู่ในอาการในสภาวะในความรู้สึกเหล่านั้นปัญญาเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะความรู้สึกหรืออาการต่างๆเนี่ยชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอินทรีย์เนี่ยทั้งห้าเนี่ยจะทำงานร่วมกันพร้อมกัน นะโดยมีสติเนี่ยเป็นนายสารถีเป็นผู้ควบคุม นะเหมือนควบคุมม้าทั้งห้าตัว นะม้าทั้งสี่ตัวม้าทั้งสี่ตัวเนี่ยนะแล้วไปด้วย รถคันเดียวกันนะนายสารถีเนี่ยจะต้องพยายาม บังคับควบคุมนะม้าทั้งสี่ตัวนะให้วิ่งไปพร้อมกัน ถ้าตัวใดตัวหนึ่งวิ่งเร็วกว่าตัวใดตัวหนึ่งมันไม่ยอมวิ่งเนี่ยนายสารถีก็จะจัดการตัวที่วิ่งเร็วกว่าก็จะดึงบังเหียนไว้ ให้มันช้าลงตัวที่วิ่งช้าก็จะใช้แส้ตี นะเพื่อทำให้มันวิ่งไปพร้อมกัน นะแล้วก็จะไปสู่จุดหมายได้โดยสวัสดิภาพนะอินทรีย์ทั้งห้านี้ก็เหมือนกัน นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยสติจะเป็นผู้ควบคุม นะให้ทำให้ นะอินทรีย์อีกสี่ข้อเนี่ยมันเกิดความสมดุลกันนะศรัทธาเนี่ย สมดุลกับปัญญาวิริยะสมดุลกับสมาธินะแล้วก็สตินะควบคุมไปก็จะนำไป สู่จุดหมายได้เอง นะก็คือมรรคผลพระนิพพานนะฉะนั้น อันนี้ก็คือลักษณะของอินทรีย์แต่ว่ายังไม่ใช่ถึงพละ นะเพราะยังไม่มีกำลังนะถ้าเป็นพละเนี่ยมันต้องอัตโนมัติแล้วนะ อัตโนมัติหมายความว่ามันมีพละมีกำลังเหมือนไฟอ่ะ นะถ้าเป็นไฟหลอดดวงเล็กๆเนี่ยนะในห้องเนี่ย นะหรือว่าในห้องน้ำเนี่ยมันก็ส่องสว่างเพียงแค่นั้นนะนิดเดียว นะไม่เหมือนกับพระอาทิตย์นะที่ส่องสว่างทั้งโลกนะนั่นแหละก็คือพละ นะพละนะส่วนไฟดอกเล็กเนี่ยดวงเล็กก็คือเพียงแค่อินทรีย์เท่านั้น นะพละเป็นดวงพระอาทิตย์หรือพัดลมก็ได้นะพัดลม นะเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ อินทรีย์นะยังไม่มีกำลังเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดเปิดเบอร์สามเนี่ยมันก็จะแรง นะอย่างนี้นะก็เรียกว่าพละ นะหรือว่าคนที่ยังไม่ได้กินข้าวนะหิวข้าว นะพยายามที่จะกินข้าว นะได้แต่กินแต่น้ำไปก่อนนะก็เรียกว่าอินทรีย์ยังไม่มีพละมีกำลังแต่มีชีวิตอยู่ได้ นะ แต่พอได้กินข้าวแล้วมีพละมีกำลังขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าอินทรีย์ นะฉะนั้นนะถึงแม้ว่าชื่อจะเหมือนกัน นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแต่ว่าความหมายเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะเป็นเพียงแค่จุดเบื้องต้นนะก็คืออินทรีย์แต่ถ้ามีกำลังทำงานโดยอัตโนมัติแล้วเนี่ยคือกำหนดได้ อัตโนมัติพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนออะไรเข้ามากำหนดได้ทุกอย่าง นะนั่นแหละก็คือพละ นะสามารถที่จะ เกิดกำลังแล้วก็นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ นะ นั้นธรรมะเช้านี้ก็ถวายเรื่องอินทรีย์ นะที่จะทำให้เรานั้นได้ นำพาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อไปสู่การ บรรลุธรรม จุดหมาย ของเราได้ต่อไปนะฉะนั้นก็เห็นสมควรกับเวลา ต่อไปก็ให้ขยับขยายนะเตรียมตัวแผ่เมตตากันต่อไป